วันนี้ผมจะพามาถอดแอร์ครับ คือจะติดตั้งแอร์ใหม่ จะต้องรื้อแอร์เก่าออกก่อนครับ งั้นช่างจะบอกว่าจะมีค่ารื้อเจ็ดร้อยหรือไม่ก็เอาเครื่องเก่าเนี่ย turn เราก็เลยต้องมารื้อเองครับ นี่ อันดับแรกเราต้องปิดแอร์ก่อนครับ แล้วก็สับเบรกเกอร์ลง นะครับ เพื่อที่จะกระแสไฟฟ้า ที่วิ่งไปยัง ตัวแอร์นะครับ จะได้ไม่เป็นอันตรายเวลาเราถอด โอเค นี่ ปิด สับเบรกเกอร์ลง จากนั้นเดี๋ยวเราจะมา ถอดสายไฟ นะครับ ที่ต่อเข้ากับตัวแอร์ออกก่อนนะครับ เราถอดฝาขั้วนี้ออกนะครับโดยการขันสกรูหนึ่งตัว สองตัวนี้ โอเค นี่ครับ ปลดล็อกนี่ขึ้น แล้วก็ ดึงมันหลุดออกมา โอเค จากนั้นเราก็ทำการ เปิดฝาตัวนี้ออก เพื่อที่จะถอดสายไฟตัวนี้ครับที่มันต่ออยู่กับเครื่อง คอยเย็นตัวนี้นะครับ ขันตะกรุ นี่นะครับเราก็จะเจอชุดสายไฟ แล้วก็ถอดสายไฟออกให้หมดนะครับ อันนี้เป็นสายไฟที่ ต่อไปยังตัวคอมเพรสเซอร์ตัวคอยล์ร้อนข้างนอกนะครับ นี่ครับ แล้วก็มีอีก นี่นะครับ สายนี้ ที่ต่อมาจากข้างบนนี้ วิ่งมา แล้วสายนี้ต่อไปข้างนอก แล้วก็ถอดออกครับ จนเราก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมครับล็อกสกรู ปิดฝาไว้เหมือนเดิม แล้วเราก็จะไปถอดตัว ท่อ น้ำยาด้านนอกเป็นข้อต่อนะครับเราจะต้องทำการถอดฝาครอบนี้ออกครับ มีสกรูยึดอยู่สองตัวสองตัวสองตัว ถอดฝาครอบออก หรือท่อด้วยครับ หรือท่อ นี่ครับเราก็จะเจอท่อน้ำยาแอร์นี่ท่อน้ำยาแอร์ นี่ท่อน้ำทิ้งสายไฟ เราต้องเอาคัตเตอร์มากรีดตัว ผ้าพันยางหุ้มเนี่ยออกเพื่อจะเห็นข้อต่อตรงนี้เราก็ถอดข้อต่อออก นี่ครับเราก็จะเจอข้อต่อท่อน้ำยาแอร์ เดี๋ยวต้องถอดข้อต่อนี้ออก เพื่อจะแยกตัวข้างนอกกับตัว ข้างในออกจากกันก่อน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องไปปิด วาล์วน้ำยาก่อนนะครับเพื่อไม่ให้น้ำยามันไหลออก ในกรณีที่ยังมีน้ำยาอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้ น้ำยาน่าจะเหลือน้อยแล้วเพราะมันรั่ว ตรงนี้ เราก็จะถอดฝาครอบนี้ออก โดยการขันสกรู นี่นะครับขันสกรูนี้ออกถอดฝาครอบนี้ออก เราก็จะเจอ สายไฟ เดี๋ยวต้องถอดสายไฟออก แยกสายไฟออกก่อน แล้วก็ ถอดข้อต่อนี้ออก นี่นะครับข้อต่อ ท่อน้ำยาแอร์ แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องปิดวาล์วก่อน ปิดวาล์วน้ำยาก่อน ขันสกรูมาเราก็จะเจอตัว เห็นไหมอ่านี่ครับ สายไฟแล้วก็ถอดสายไฟออก สามตำแหน่ง นี่ครับ อย่าลืมข้างล่างด้วยครับ ถอดไหมไม่ต้องอะไร เราจะมาถอดตัวฝาครอบตรงนี้ออกนะครับสองตำแหน่งเพื่อจะปิดวาล์วน้ำยาแอร์ <coughs> ครับ นี่ครับเราใช้ประแจอเนกประสงค์นะครับ ขันเข้าไปเลย นี่ครับ แล้วคลายออก ไว้เท่ากัน ทีนี้ด้านในเนี่ยเราจะเจอเราจะเห็นว่ามันเป็น เหมือนกับ หกเหลี่ยม เราจะเห็นตัวหนังสือเนี่ยนะครับ จะเขียนว่า S กับ O O นี่น่าจะเป็น Open Open ก็คือหมุนมาทางนี้ S นี่น่าจะเป็น Shutdown นะ Shutdown ก็หมุนไปตามเข็มนาฬิกาปิด ถ้าทวนเข็มนาฬิกาก็เป็นการเปิด เปิดเพื่อให้แก๊สวิ่งเข้าไป ในระบบ นะถ้าเราต้องการจะปิดเราก็ไปที่หมุนไปที่ S Shutdown ก็คือตามเข็มนาฬิกาปิด นี่นะครับใช้ประแจ L เบอร์สี่นะครับ เสียบเข้าไปเห็นไหม แล้วก็หมุนตามเข็มนาฬิกา ฟืบ ซึบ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  เพื่อที่จะปิด น้ำยาแอร์ นี่โอเค ทั้งสองอันเลยครับข้างล่างด้วย ในกรณีที่มีน้ำยาแอร์อยู่ เวลาเราย้ายไปติดตั้งที่ใหม่ น้ำยาแอร์มันก็จะคงอยู่ ในนี้ อ่าโอเคนะครับ จากนั้นเราก็ถอดตัวนี้ได้แล้ว เราก็ถอดข้อต่อนี้ได้ถอดข้อต่อนี้ออก แยกชุดจาก outdoor นี้ออก เรียบร้อยนี่จบไม่มีอะไร นี่นะครับเราก็หมุนคลายออกเลยครับ นั่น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  นะครับ อันนี้คือน้ำยาที่มันค้างอยู่ในท่อแอร์นะครับ น้ำยามันค้างอยู่ในท่อแอร์ ปล่อยให้มันไหลออกมาเนี่ย หลังที่เราจะหลังที่จะถอดท่อแอร์ออก ตัวนี้เราก็สามารถจะเคลื่อนย้ายได้ขยับได้เลยครับ โอเคข้างนอกจบแล้วครับตอนนี้เราไปถอดตัว ข้างในกันต่อครับ นี่เราจะถอดตัวนี้มันจะต้องใช้ประแจสองตัวครับ ยึดตัวนี้ตัวหนึ่งล็อกตัวนี้ไว้ตัวหนึ่ง แล้วก็คลายตัวนี้ออก ล็อกตัวนี้ไว้แล้วคลายตัวนี้ออกครับ เออ สิบเจ็ดสิบเก้า อันนี้ไม่แน่ใจเป็น เบอร์อะไรนะครับแต่ว่าผมจะใช้ ประแจพิเศษตัวนี้ครับ นี่นะครับ ล็อกแล้วคลายออก หลังจากที่เรา ถอดข้อต่อออกแล้ว เราก็จะไป ดึงเอาตัว คอยเย็นข้างในออก เราจะเห็นคอยเย็นท่อคอยเย็นข้างใน เราก็ยกชุดนี้ออกได้เลยครับ ดึงยกขึ้นแล้วก็ดึงออกจากนั้นเราก็ถอดชุดแผงนี้ออก แล้วก็อุดเอาปูนเอาอะไรอุดรูตรงนี้ซะก็จบครับ แล้วก็ถอดสายไฟออก ก็เรียบร้อยครับ การ รื้อแอร์เก่าออกนะครับ ก็ขอจบคลิปวิดีโอที่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ